ล้มหายตายจากไปแล้วครับ เหมือนกับโทรศัพท์นะ พี่น้องทุกท่านครับวันนี้เรามาประกอบประกอบความความดีคุณงามความดีคืออะไรอ่ะทานศีลภาวนาเหล่านี้ ยิ่งท่านมีองค์ประกอบด้วยความกตัญญูกตเวทีด้วย ความกตัญญูเป็นพื้นฐานของคนดีครับ เนี่ยรู้บุญคุณของพ่อแม่ นะครับเชื่อฟังพ่อแม่ นะครับเคารพหลวงพ่อเปิ่นเชื่อฟังหลวงพ่อเปิ่นพระองค์ศีลห้า นะครับปฏิบัติตามที่คำสั่งหลวงพ่อบอกไว้ในการสั่งการช่วยดูด้วยครับ จับอุ้มขึ้นครับยกขาขึ้นครับ เวลาแล้วแสดงเลย อ้าวระวังครับมือก็ต่างๆเช็คด้วยครับหายใจลึกๆครับหายใจลึกๆครับขณะนี้ พลังและอำนาจจิตของหลวงพ่อเปิ่นนะครับได้ปกปักรักษาบรรดาลูกหลานทุกคนแล้วลูกหลานทุกคนแล้วนะครับทำสมาธิจิตไว้ครับหายใจลึกๆหายใจลึกๆไว้หายใจลึกๆหายใจลึกๆไว้ครับเอาข้างหลังเหลียวหลังไปดูหน่อยครับ มองหลังหน่อยครับอาจจะมีเบียดได้ช่วยเขาครับ ช่วยดูด้วยครับลูกหลานอย่าเพิ่งเข้าแขนไปครับหมุนโต๊ะหมุนเก้าอี้ หมุนโต๊ะหมุนเก้าอี้อย่าวางแค่อย่าวางแค่ ระวังครับ อย่าเพิ่งครับมาครับมาช่วยกันมาช่วยกัน ครับเป็นระยะระยะนะครับ บางครั้งก็ขึ้นบางครั้งก็สงบนะ ครับขณะนี้ท่านสังเกตท้องฟ้าดูครับ พระอาทิตย์ เมฆก็มีครับ วันนี้จึงตรงกับวันเสาร์ที่สี่ นะครับเป็นเรื่องงามยามดีเป็นสุภฤกษ์นะครับที่หลวงพ่อจะมอบพลังจิต นะครับให้กับลูกหลาน นะครับพลังอันนี้ก็คือพลังทั้งห้าคือศรัทธา นะครับเชื่อมั่นในคุณของพระศรีรัตนตรัยและหลวงพ่อเปิ่นประการที่สองวิริยะ นะครับเชื่อมั่นในกฎกติกาคำสั่งของหลวงพ่อหลวงพี่ ประการที่สามมีสติอยู่ครับมีสติอยู่สติรู้นึกครับยืนเดินนั่งนอนเรารู้อยู่นะสตินะครับ มีสมาธิทำจิตใจให้ตั้งมั่นไว้ครับ จิตใจตั้งมั่นจิตใจตั้งมั่นช่วยดูครับ ช่วยดูด้วยครับ safety ความปลอดภัยไว้ก่อนนะ ลูกศิษย์คนไหนที่แข็งแรงมาช่วยกันข้างหน้านะ นะครับทางสุดท้ายคือปัญญาครับ ปัญญาเรื่องสำคัญนะที่หลวงพ่อฝากไว้ห้าอย่าง นะครับที่เสริมสร้างในวันนี้ ขอให้ท่านตามตามกฎกติกา นะครับของทางคณะกรรมการของทางวัด นะครับขณะนี้ผู้มีท่านอาจารย์เทพ มีผู้อำนวยการนะครับเป็นศิษย์ฝ่ายคารวาส นะครับช่วยกำกับดูแลนะ นะครับเสียงดังฟังชัด
เที่ยวเที่ยวเอาเรื่องจับไว้ด้วยนะเออระวังเด็กที่อยู่ในพิธีเนี่ยอันตรายนะรัฐไม่รับผิดชอบนะครับได้ บูชาเสร็จแล้วนะครับนะให้เอาวัตถุมงคลนั้นเก็บไว้เลยท่านจะสวมคอ จะใส่กระเป๋าเสื้อแล้วแต่ท่านเก็บรักษาเอาไว้ให้ดีครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นจากข้างหลัง ข้างหน้าเป็นรูปหลวงพ่อเปิ่นเต็มองค์นะครับข้างหลังเป็นรูปหนุมานแปดตอน เป็นสัญลักษณ์ของหลวงพ่อเปิ่นอีกหนึ่งสัญลักษณ์นะครับก็ ท่านสวมไปเลยอาราธนาแล้วสวมแขวนคอไว้เลยนะครับนะท่านอย่าใส่พานเอาไว้บางคนใส่พานไว้แล้วลืมเอามาอีกแล้วนะครับ สงสัยจะสักหนุมานนะ หนุมาน นะที่เขาไปดูหนุมานนะกำลังเอาหู รวบขึ้นมาเขาจะไม่รู้ตัวเองฉะนั้นคนที่อยู่ข้างๆช่วยหนุมานก็กระโดดพวกมานะครับให้ช่วยกันดึงไว้ก่อนและโดยเฉพาะสุภาพสตรีเมื่อสักครู่มีขึ้น สุภาพสตรีที่ผมกลัวโอ้โหของพี่เลยตกใจเนี่ยนะ ให้สามีหรือคนที่มาด้วยกันเลื่อนกันช่วยกันก่อน ยึดติดแล้วมาแล้วเสือเพ่นนะครับนะพอเพื่อรู้ก็ได้ไม่ดีก็เสือตีโตลุกพุดเลยนะเอ้าใจเย็นๆจับไว้จับไว้นะเออพยายามหายใจเข้าลึกๆนะนะคนไหนที่รู้ตัวว่ามันไม่ดีแน่เอาไปถึงคุณพอที่ท่านเริ่มเริ่มจุดการสักยันต์ท่านก็มอบให้กับเถราจารย์ที่สักที่เราจะสัก นะสักเสร็จแล้วมาหาท่าน ให้ท่านครอบอีกทีแผ่บารมีมาแต่ไกลนะเออ ไปทำผิดกฎข้อหนึ่งข้อไหนมาในข้อห้ามของการสักยันต์สี่ห้าข้อไม่ต้องอธิบายแล้ว วันนี้ใครเข้าพิธี ใครได้
ของขึ้นได้ตัวเบาๆหน่อยนะดื่มน้ำได้แต่ว่าอาหารการกินอย่าเพิ่งกินกินเดี๋ยวอ้วกขย้อนออกมาครับนะครับครับ จะเรียบร้อยสายนี้จะเรียบร้อยหน่อย ส่วนพวกลิงพวก เสือนี่โอ้โหมาทีนะครับต้องระมัดระวังด้วยนะมองด้านซ้ายด้านขวาไว้บ้างครับอย่านั่งเพลินอย่านั่งเพลินนะครับเด็กๆที่นั่งข้าง ช่วยเอากลับเก็บไว้ข้างในด้วยนะเด็กๆอ่ะให้นั่งข้างในนะ ลู่ลู่วิ่งนะ เอาฟัง หลวงพ่อบอกว่าของใครขึ้นให้อยู่ในลานเวนะ อย่าพาผู้คนมาไม่ได้นะอ่า อ่าช่วยจับเซฟไว้ด้วยครับ อ่าโยมผู้หญิงก็เหมือนกันช่วยจับแขนไว้ด้วยนะครับ ขออนุญาตนะขออนุญาตโยมผู้หญิงนะครับ นะ บุคคลที่จะ safety เนี่ยของฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเราน้อยจะมีโยมผู้ชายนะครับช่วยจับนะช่วยจับเพราะฉะนั้น นะครับก็ต้องขออนุญาตนะโดนแขนโดนขาโดนตัวนะครับก็ด้วยประเพณีและวัฒนธรรมของไทยนะครับก็ขออนุญาตไว้นะครับถ้าของขึ้นด้วยนะครับคุ้นเคยเหมือนญาติครับทุกท่านนั้นมาร่วมด้วยช่วยกันถือว่าเป็นเจ้าภาพในการจัดงานร่วมกันที่เรามาบูชาสักการะองค์หลวง นะครับพลังที่จะเกิดขึ้นกับตัวท่านเหมือนกับแบตเตอรี่มันอ่อน แบตเตอรี่ไฟมันอ่อนครับจะสตาร์ทเท่าไหร่ก็สตาร์ทเครื่องไม่ติดนะครับจะทำอะไรก็ไม่ได้ครับเคอะเคอะเขินเขินเคอะเคอะเขินเขินผลท้ายต้องจุงครับร่างกายสังขารก็อ่อนแอเพราะฉะนั้นมาวันนี้ครับ หลวงพ่อท่านบอกไว้ นะครับการเสริมกำลังพละกำลังนั้นมีห้าอย่าง หนึ่งมีศรัทธาต่อหลวงพ่อมีศรัทธาต่อพระรัตนตรัย ลูกศิษย์ของหลวงพ่อทุกคน นะครับประการที่สองมีความเพียร เพียรรักษากฎกติกาที่หลวงพ่อบอกไว้ นะประการที่สามมีสติ สติรู้นึกปัญญารู้ที่เนี่ยนั่งขนาดนี้นั่งว่าจะทำยังไง เนี่ยคือความรอบรู้คือมีสติ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับอาการของเขานะขนลุก ตัวตรงหนาวน้ำตาไหลนั่นแหละแสดงว่าเขาจะมาแล้วนะไอเสือเพน ด่าพ่อแก่ฤาษีนั่นแหละระวังนะ แต่ว่าคอยรอให้หลวงพ่อมาโปรดก่อนนะ ให้หลวงพ่ออ่างอ่างตัวแทนหลวงพ่อเปิดเนี่ยมันมีอยู่ห้าอย่าง ที่จะทำให้ลูกศิษย์จะต้องมาทุกปี ประการแรกศรัทธาครับ เรามีศรัทธาต่อหลวงพ่อเปิด มีศรัทธาต่อลูกศิษย์ของหลวงพ่อเปิด แต่พระครูอนุกูลวิสารกิจและก็พระคุณเจ้าที่เป็นศิษย์เอกที่สักอีกหลายรูปครับนี่คือสัตว์เรียกว่าวิริยะ มีความเพียรตามที่หลวงพ่อสั่งไว้นะ อย่าลอดสะพานอย่าลอดไม้ค้ำกล้วยอย่ากินมะเฟืองนะ มันเปาะ เนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีศรัทธาต่อหลวงพ่อ ไม่ผิดลูกผิดเมียเขานะ นะครับถ้าใครปฏิบัติได้ครับสิ่งเหล่านี้ หลวงพ่อบอกว่าเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อแล้วอย่ากลัว อะไรที่เกิดขึ้นอย่ากลัว นะครับ ในทางที่ถูกต้องอย่ากลัวต้องกล้า ต้องกล้าชนครับ นะใครสักเสือเพ่นเหมือนกัน ต้องกล้าชนถ้าไม่ผิดนะครับนี่คือของหลวงพ่อนะเครื่องรางของขลังเมื่อสักไปแล้วต้องปฏิบัติให้ได้เขาเรียกว่ามีความเพียรนะครับเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ที่เคารพนะครับก็ เปิดทางให้กับคณะสิงโตรับอำนวยอวยพรให้แก่ท่านทั้งหลาย และก็มานอบน้อมสักการะนะครับ องค์หลวงพ่อเปิ่นสังโต เพราะบูรพาจารย์ ดูแลได้เลยนะครับสิ่งต่างๆของเราก็ค่อยๆตเตรียมมาใหม่หลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น